เก็บตกประเด็นร้อนหลังเกมยูโรปาลีกปืนใหญ่บุกไปพ่ายบียาร์เรอัล การแข่งขันฟุตบอลยูโรปาลีกรอบสี่ทีมสุดท้าย บียาร์เรอัลชนะอาร์เซนอลสองประตูต่อหนึ่ง อันดับหนึ่ง เกมรุกปืนใหญ่ไร้พิษสง ต้องยอมรับจริงๆว่าตลอด เก้าสิบ นาทีในเกมนี้ไอ้ปืนใหญ่หาจังหวะเข้าทำที่มีลุ้นทำประตูได้น้อยมากแถมยิงตรงกรอบไปเพียงสองครั้งคือลูกจุดโทษที่เป็นจังหวะ และเป็นประตูหลุดของโอบาเมยองในช่วงทดนาทีสุดท้าย ส่วนที่เหลือพวกเขาแม้จะสามารถครองเกมป้วนเปี้ยนแถวกรอบเขตโทษได้แต่ก็หาจังหวะเจาะเข้าสู่พื้นที่อันตรายแทบไม่ได้เลย ซึ่งวันนี้เปเป้กับซาก้าดูจะรับภาระหนักในการสร้างสรรค์เกมบริเวณริมเส้น ขณะที่บริเวณตรงกลางแนวรับของเจ้าถิ่นแพ็กกันค่อนข้างหนาแน่นทำให้หาช่องบุกทะลวงเข้าไปได้ยากนั่นเอง สอง เรือดำน้ำทำการบ้านมาดี เกมนี้ดูเหมือนว่าบีเรียลจะรู้ถึงจุดอ่อนบริเวณแบ็กซ้ายของผู้มาเยือนและจัดการเน้นขึ้นเกมสวนกลับโดยใช้ความเร็วความคล่องตัวของซามูเอลชุกวูซี่เล่นงานแนวรับของอาร์เซนอลจนเสียรูปกระบวนไปหลายครั้งโดยเฉพาะในครึ่งแรก นอกจากนี้ยังอ่านออกอีกว่าทีมเยือนมักมีปัญหาในการเข้าทำเมื่อเจอกับทีมที่แพ็กเกมรับแน่นๆ พวกเขาจึงตั้งรับรอโอกาสอย่างใจเย็นและสร้างสรรค์เกมสวนกลับได้อย่างมีคุณภาพและเปลี่ยนมาเป็นการเปิดเกมบุกแรกในช่วงที่ปืนใหญ่เหลือสิบคนในครึ่งหลัง สาม หรือนี่จะเป็นยูฟ่าเอเมรี่ลีก อย่างที่ทราบกันดีว่าสถิติผู้จัดการทีมที่เคยพาสโมสรคว้าแชมป์รายการนี้มากที่สุดเป็นของอูไนเอเมรี่ผู้จัดการทีมคนปัจจุบันของบีริวอดีตนายใหญ่ของอาร์เซนอลที่เคยพาเซบีย่าคว้าแชมป์มาครองได้ถึงสามสมัยด้วยกัน โดยในปีนี้เจ้าตัวก็พาบีริวทะลุเข้าสู่รอบสี่ทีมสุดท้ายแถมกุมความได้เปรียบด้วยการคว้าชัยชนะ สองหนึ่ง ในเลกแรก อย่างไรก็ตามไอ้ปืนใหญ่ยังคงมีโอกาสจากการบุกมาเก็บไปได้หนึ่งอเวโกถ้าหากพวกเขาสามารถเอาชนะได้และยิงได้มากกว่าสองประตูขึ้นไปหรือต้องลุ้นให้ทีมเยือนทำประตูไม่ได้ในเกมที่เอมิเรตสเตเดียมสัปดาห์หน้า ซึ่งผู้ชนะในนัดนี้ก็มีโอกาสสูงที่จะไปเข้าชิงกับแมนยูไนเต็ดที่ก้าวขาไปรอแล้วแบบไม่เป็นทางการหลังจากถล่มโรม่าเละเทะ หกสอง คงน่าสนุกไม่ใช่น้อยหากเอเมรี่พาทีมทะลุเข้าไปพบกับทีมเต็งหนึ่งของรายการอย่างแมนยูไนเต็ดในรอบชิงชนะเลิศจะได้เห็นกันว่าเขาคือเจ้าแห่งยูโรปาลีกอย่างสถิติมันบ่งบอกจริงหรือไม่ ตัดเกรดนักเตะอาร์เซนอลในเกมยูโรปาลีกเมื่อคืนวานนี้ คะแนนนักเตะของบีริอัล ลูดี้ เจ็ด คะแนน ฟลอย เจ็ด คะแนน อาร์ บี โอ แปด คะแนน ตอเรส เจ็ดจุดห้า คะแนน เปราซ่า เจ็ด คะแนน กาปู หกจุดห้า คะแนน ปาเรโค หกจุดห้า คะแนน ทิเกรลอส เจ็ด คะแนน ชุกูซี่ เจ็ด คะแนน อัลคาเซ่ หก คะแนน โมเรโน หกจุดห้า คะแนน ตัวสำรอง โกโกแลง หก คะแนน มาริโอ หก คะแนน โมเรโน ห้า คะแนน และโกเมส ห้า คะแนน ส่วนคะแนนนักเตะของอาร์เซนอล เลโน่ หกจุดห้า คะแนน แชมเบอร์ หกจุดห้า คะแนน โฮดิ้ง หก คะแนน มารี หกจุดห้า คะแนน ชาก้า ห้าจุดห้า คะแนน ปาเต้ หกจุดห้า คะแนน เซบายอส หก คะแนน โอเดกาด ห้าจุดห้า คะแนน ชาก้า เจ็ด คะแนน เปเป้ เจ็ด คะแนน สมิธโร ห้าจุดห้า คะแนน ตัวสำรอง มาเตเนลลี่ ห้าจุดห้า คะแนน โอบาเมยอง ห้าจุดห้า คะแนน วิลเลียน ห้า คะแนน และเอลเนนี่ ห้า คะแนน Man of the Match ราอูล อันบิโอน ปะกหลังตัวเก่าวัย สามสิบห้า ปีพิสูจน์ได้เห็นแล้วว่า อายุไม่ใช่ปัญหาเลยในการเล่นเกมระดับสูง ยิ่งไปกว่านั้นประสบการณ์ที่สั่งสมยังสามารถช่วยทีมได้ดีในหลายๆจังหวะ โดยเฉพาะเกมรับที่ทำได้อย่างยอดเยี่ยม จนทีมเยือนหาจังหวะจบสกอร์ไม่ได้ ยิ่งไปกว่านั้นยังเติมขึ้นมาทำประตู จากลูกเตะมุมช่วยทีมคว้าชัยไปได้ในเกมวันนี้อีกด้วย อาร์เซนอลเริ่มไม่พอใจผลงานการทำทีมของมิเกล อาร์เตต้า และมีข่าวว่าพวกเขาเตรียมหากุนซือคนใหม่ในซัมเมอร์นี้แล้ว ในขณะที่มิเกล อาร์เตต้ากำลังเตรียมตัวพาทีมลงเล่นในรอบเซมิไฟนอลกับบีริอัลในศึกยูโรปาลีกในวันพฤหัสนี้ เดลี่สตาร์ก็มีรายงานออกมาว่าบอร์ดบริหารเดอะกันเนอร์ไม่ค่อยประทับใจกับการคุมทีมในฤดูกาลนี้ของเขาสักเท่าไหร่นัก จากการพาทีมรั้งอันดับ สิบ โดยลงเล่น สามสิบสาม นัดมี สี่สิบหก คะแนน มีแต้มห่างจากท็อปไฟว์อยู่ถึง เก้า แต้ม ในขณะที่เหลือการแข่งขันอีกเพียง ห้า นัดเท่านั้น